บรรยากาศดีมากเลยครับ <laughs> ตอนนี้เรามาที่หลงเขาคาเฟ่นะครับ อยู่ทางไปสปัน บรรยากาศดีมาก เป็นร่องเขามีน้ำตกด้วย
Signature ของทางร้านจะเป็นมัทฉะ green tea ครับผม
เอาอะไรดี
เอาอะไรดี
โหสวยมากอ่ะ บรรยากาศดีมากเลยครับ <laughs> ไม่มีไม่มีเก๊กเลยใช่ไหม
จะไปเข้าน้ำแล้วที่รัก
ไม่เป็นไร สวยดี
สวยอ่ะ
โอ้โห
สวยอ่ะที่รักต้องไปปฏิบัติการในน้ำแล้ว อ่ะถ่ายให้หน่อย ถ่าย ถ่ายภาพเห็นให้หน่อย
เรากำลังจะลงไปในน้ำแล้วนะครับ โอ้ ได้เอาเท้าจุ่มน้ำสมใจ
มา มาข้ามแขน
โอเค อ้าฮาลื่น เย็นมาก โอ้ย อย่างเย็นเลย โอ้ย เจ็บ Mayu ไม่หนาวเหรอ อ๋อ ไม่ไหวหนาว หนาวเกิน หนาวเกิน โอ้ยหนาว โอ้ ชอบไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับ <laughs>
อ่ะ ตวัดน้ำเหมือนเดิม
เออ <laughs> ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าเนาะ
โอเค
วิวสวยมากนะครับ มีนาขั้นบันได มีมายุรการ
หลบกล้องไง
<laughs> น่ารักจริงๆ มีนาขั้นบันไดด้วย มายุพาไปดูขั้นบันไดหน่อยครับ ไปเลย สวยมากๆครับ ตอนนี้นาก็แห้งหมดแล้ว ใครมาหน้าฝนอาจจะสวย อนาคตตรงนี้จะทำเป็นห้องพัก แล้วก็เหมือนว่าจะย้ายมุมกาแฟไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าของบอก โอ้ วิ่งหนีเหรอ อ่ะ วิ่งตามดิ เหมือนในหนังอินเดียใช่ไหม โอ้ สวยมากตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินกลับนะครับ ไป วิ่งเลย ระวังสะดุดนะ <laughs>
ไปหลับแทนข้ามไปแทนข้ามไป
โอ้โห อีกหน่อยมันจะต้องสวยมากๆแน่เลย เพราะว่ามันเป็นนาขั้นบันได มาที่นี่ครบจบเลย
ครับ
<laughs> นี่คือพาทัวร์เลยนะเนี่ย พาทัวร์รอบ สวยจริง ไป เรากลับไปโซนกาแฟเรา ไปครับ มีเต็นท์ด้วย เป็นที่พักแบบว่า ปิกนิก อ่ะ แวะพักเหรอคะ โอ้โห นี่คือสาวน้อย camper นะครับ เป็นไง นอนนี่เลยไหมล่ะ ไป กลับยังครับ
แล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวกลับแล้วนะครับ หลังจากที่มาเห็นของจริงแล้วเป็นไงครับ ประทับใจไหม
บอกได้เลยว่าที่เนี่ย ของจริง ของจริงๆ สวยค่ะ แบบว่าประทับใจมาก โอเคเลยอะวิวแบบ ไม่อยากกลับอะ <chuckles>
เราอยู่กี่ชั่วโมงเนี่ย
โอ้ยเราอยู่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะเนี่ยแล้วนะคะ มันสวยจริงๆค่ะ ขนาด ขนาดคุณหนุ่ยชัยพรนะคะ ไม่ได้หลงใหลคาเฟ่ขนาดนั้น แต่หลงใหลบรรยากาศอะค่ะ มันสวยมาก คือมันมียังมีความเป็นธรรมชาติอะเออ โอเคอะที่มนุษย์ก็แต่งเติมนิดหน่อยเหมือนผู้หญิงแต่งหน้าทาปากอะไรอย่างเงี้ย
แต่งหน้าเบาๆเบา
เบาๆ
สวยจริงๆนะครับ confirm วันนี้ Mayu & Nui confirm ครับ มาแล้วจะรัก กลับแล้ว
และครั้งหน้า Mayu & Nui จะไปที่ไหนกันต่อ Next Station ตามไปเลยนะคะ บ๊ายบาย